ภายในกล่องลูกค้าจะได้รับอะแดปเตอร์ สาม แบบ ได้แก่ อะแดปเตอร์สำหรับชงกาแฟแคปซูล Nespresso อะแดปเตอร์สำหรับชงกาแฟแคปซูล Dolce-Gusto และอะแดปเตอร์สำหรับชงกาแฟบด พร้อมทั้งฟิลเตอร์บาสเกตสำหรับชงกาแฟพอด ซึ่งใช้ฐานร่วมกันกับอะแดปเตอร์กาแฟบด หากท่านต้องการใช้แคปซูลแบบเติมกาแฟบดเอง ห้ามใช้แคปซูลที่ฝาเป็นพลาสติกหรือสแตนเลส ควรใช้แคปซูลที่ฝาเป็นสติกเกอร์และตัวถ้วยแคปซูลเป็นอลูมิเนียมฟอยล์เท่านั้น กดปุ่มเพื่อทำการเปิดเครื่อง ใส่กาแฟบดครั้งละประมาณ สิบสี่ กรัม หรือประมาณ สอง ช้อนสีดำที่แถมไปพร้อมกับเครื่อง เกลี่ยกาแฟให้กระจายทั่วบาสเกต จากนั้นใช้แทมเปอร์กดเบาๆ ข้อแนะนำในการใช้กาแฟบด ให้ใช้กาแฟบดที่บดละเอียดเท่าเม็ดเกลือ ห้ามใช้ขนาดที่ละเอียดเป็นแป้ง และห้ามใส่กาแฟสำเร็จรูป ชาสำเร็จรูป หรือกาแฟโบราณ เข้าไปในฟิลเตอร์กาแฟบด เลือกอะแดปเตอร์กาแฟที่ต้องการชง จากนั้นดันอะแดปเตอร์เข้าไปให้สุด และกดปิดฝาพับลง กดปุ่มแก้วเล็กหรือแก้วใหญ่เพื่อทำการสั่งชงกาแฟ ระดับปริมาณน้ำของถังเครื่องชงที่ถูกตั้งค่าไว้ โดยที่ปุ่มแก้วเล็กนั้นจะมีปริมาณน้ำอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ มิลลิลิตร และปุ่มแก้วใหญ่จะมีปริมาณน้ำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร ทั้งนี้ท่านสามารถตั้งปริมาณการชงได้อย่างอิสระ โดยมีวิธีตั้งดังนี้ ในขณะที่จะทำการตั้งค่าให้ลูกค้าทำการใส่กาแฟเข้าไปในตัวเครื่อง จากนั้นกดปุ่มแก้วค้างไว้ รอจนได้ปริมาณน้ำที่ต้องการ จากนั้นจึงปล่อยมือออก กรุณาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากคู่มือ และหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ อ๊อกกี้ Club ขอบคุณค่ะ